สวัสดีครับ ฟาร์มไก่ต๊อกตาบุญ วันนี้มาให้ดูลูกไก่บ้านครับผม พร้อมส่ง 100 ตัวครับผม ไก่แข็งแรงดี มีวัคซีนครบทุกตัวนะครับผม ใครสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ พร้อมส่งทุกจังหวัดครับ ไก่เราจะเลี้ยงไว้ตลอดนะครับ มีส่งตลอด ลูกไก่บ้าน มารับเองหรือว่าจะให้ส่งได้ครับผม เด็กๆ เริ่มตั้งแต่ 7 วันถึง 1 เดือนครับ เลี้ยงง่ายโตเร็วครับ ตอนนี้ตลาดกำลังต้องการมากครับผม ไก่บ้าน